พระเสขะคือผู้กำลังจะไม่ยึดถือ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดแม้ยังเป็นพระเสขะ ยังไม่บรรลุถึงอรหันตมรรค ยังปรารถนาพระนิพพาน อันเป็นที่เกษมจากโยคะ ไม่มีอื่นยิ่งกว่าอยู่ ภิกษุแม้นั้นย่อมรู้ชัดซึ่งดิน น้ำไฟลม โดยความเป็นดิน น้ำไฟลม เมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลม โดยสักแต่ว่าเป็นดินน้ำไฟลมแล้ว เป็นผู้จะไม่หมายมั่นซึ่งดินน้ำไฟลม จะไม่หมายมั่นในดินน้ำไฟลม จะไม่หมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลม จะไม่หมายมั่นว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้ จึงเป็นผู้ไม่มีปกติเพลิดเพลินยิ่ง ซึ่งดินน้ำไฟลม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เราขอตอบว่า เพราะว่าดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่ภิกษุผู้เสขะนั้นจะต้องได้รู้รอบดังนี้แล้ว